นะทักทายทุกคนหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาร่วมงาน Y Entertain เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับเอาอย่างตัวผมก่อนเลยผมมาเป็นครั้งแรกนะครับปีนี้เคยมาไหม
ก็อาจจะมาครั้งคราวครับผมเป็นครั้งเป็นคราวครับวันนี้ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าพี่ๆน้องๆแวดวงวงการวายมากันเยอะแยะมากมายเลยครับ ครับ
ก็เรียกว่าเป็นแบบรวมตัวสายวายด้วยอะไรอย่างนี้
ก็ ใช่ใช่ครับครับ วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวของเราด้วยเนาะเพราะว่าซีรีส์เราเพิ่งถ่าย
ใช่ครับ
pilot จบไปนะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
จะมีซีจะ on air ประมาณปีหน้า
อันนี้คือเราออกงานร่วมกันเป็นในซีรีส์เรื่องนี้ครั้งแรกป่ะคะ
ครับ ครั้งแรกเลยครับ
ก็เรียกว่าเปิดตัวให้ทุกคนได้เห็นเราทุกคน
ใช่ครับ
ครับเรียกว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของพวกเราเลยครับ
ใช่ครับ
งั้นซีรีส์เราตอนถ่าย pilot เป็นยังไงบ้างคะ Love Like a Bike ใช่ไหม
สนุกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้สิ่งหนึ่งเลยคือทุกซีนเนี่ยสวยมาก เราทั้งทีมงานเบื้องหลังทุกคนคัดสรรแต่ location ที่ดีที่สุดสวยที่สุด
ครับ
ที่จะทำให้แบบนักท่องเที่ยวหรือว่าคนต่างชาติได้เห็นว่าประเทศไทยมีมุมไหนที่แบบ unseen บ้างเนี่ยครับ
ไหนๆเปิดตัวแล้วแบบอยากให้แบบว่าแนะนำตัวกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันว่าใครรับบทเป็นอะไรบ้าง
ใช่ครับผม
ได้ครับผมตีก่อนเลย
ครับผม เรื่องนี้ก็ชื่อเรื่องว่า Love Like a Bike นะครับผมปั่นไปให้ถึงรักโดยตีนะครับรับบทเป็นน้องสายลมนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นหนุ่มอายุ 19 ปีเป็นเด็กน้อยครับ แล้วก็มีโรคกลัวการสัมผัสครับ
ครับผมสวัสดีครับผมก็ Love Like a Bike นะฮะรับบทเป็นชื่อนับหนึ่งนะครับผมเป็นจิตแพทย์นะฮะซึ่งก็มีพี่น้อง
อ่า
นี่นะฮะเป็นพี่น้องของผมนะครับผมแล้วก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งไม่รู้เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เขาแบบแปลกๆเข้ามาป่วนในชีวิตผม
เอ้ย อุ้ยแปลก
แปลกๆยังไงเดี๋ยวไปรอดูในเรื่องบอกเบื้องต้นคือผมเข้าใกล้เขาไม่ได้นะไปยืนใกล้อย่างนี้นี่เหมือนตอนนี้ไม่
ๆครับ
ไม่ได้เลย
ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปรอดู
แต่ว่า
อันนี้ก็คือถ้าในเซนก็คือห้ามยืนใกล้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับแต่ว่าคุณเป็นจิตแพทย์ด้วยใช่ไหม
ไม่ได้เด็ดขาด
จิตแพทย์จิตแพทย์
อ่า
ครับผมเดี๋ยวก็รอดูครับ
ครับสำหรับของผมนะครับรับบทเป็นเติร์ดครับเติร์ดเป็น ชายหนุ่มที่ผิดหวังจากความรักครับ แล้ว
นี่
แล้วหายยัง
ก็ยังไม่หายจน
เอ้ยรอคน
ได้มาเจอกับ
เริ่มมาก็ดราม่าเลยอ่ะเริ่มมา
มาดามใจ
ใช่
ก็ดราม่าเลยอ่ะ
ใช่จนได้มาเจอกับนาวาเนี่ยแหละครับ
อ่า
ครับผม
นาวา
ครับก็สวัสดีครับวินครับรับบทเป็นนาวาครับก็เป็นหนุ่มบ้างานครับผมก็จริงจังกับการทำงานครับผมจนวันหนึ่งเกิดบางอย่างขึ้นกับตัวเรา ซึ่งนำพาให้เราไปเจอกับเขาอยู่ดีครับ
โอเค
พี่ณนนท์ครับ
สวัสดีครับผมณนนท์นะครับรับบทเป็นทวิในเรื่องครับทวิก็เป็นหนุ่มที่ ทำสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็ตัดสินใจลาออกจากงานมาเปิดร้านกาแฟนะครับแล้วก็ ดูแลจักรยานด้วยของร้านของน้ำหนึ่งเขา
เราคือจุดเริ่มต้นเราคือจุดเริ่มต้นแล้วเหรอคะจุดเริ่มต้นเรื่องนี้เลยหรือเปล่ามี
จุดเริ่มต้นของการ
ของแน่นแบบ
ใช่ ก็ ก็คือเป็น ผิดพลาดจากการทำงานแล้วก็มาเปิดร้านกาแฟแล้วก็ตัวของน้ำหนึ่งเขาชอบจักรยานก็เลยเปิดใกล้ๆกันเราก็เลยดูแลจักรยานด้วยจนตัวของทวีเนี่ยมาพบกับความรักครั้งใหม่ที่ทำให้เขาสดชื่นมากขึ้น
เปิดร้านกาแฟแล้วก็มี เออเอาแล้วจะจบเรื่องไหมอีกนิดนึงเร็ว
ทำให้เขา happy มากขึ้น
ก็
เออจะจบแล้ว
ครับอันนี้ก็เป็นสามพี่น้องกันครับผมสามพี่น้อง
สามพี่น้อง
แต่ว่าทุกคนก็จะแปลกใจว่าทำไมสามพี่น้องหน้าตานี้ไม่ได้คล้ายคลึงกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
คนหนึงก็ไทยคนหนึงก็จีนคนหนึงก็ฝรั่ง
แต่ในเรื่องมีแค่สอง
ครับแต่ว่ามีความสัมพันธ์กันในเรื่องอยากให้ไปดูครับว่าเป็นยังไงครับคนสวยลูก
คนสวยละลูก
สวัสดีค่ะใบตองค่ะ
อ่า
รับบทเป็นลูกโซ่ค่ะ เป็นน้องสาวของพี่มาสู่พี่แดนนี่กับพี่
อ่า
อ่
หนุ่ม
อ่า
าลูกโซ่คล้องใจครับนี้ครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นตัวสานสัมพันธ์นั่นเองใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าฮะอ่ะเรื่องนี้นะคะก็เมื่อกี้บอกไปแล้วแต่ว่าวิวสวยแน่นอนแล้วมันมีความแบบพิเศษอะไรยังไงบ้างความจิ้นความฟินความแซ่บหรืออะไรยังไงบ้าง
โอ้โห ตอนแรกอะนะฮะเราก็ตั้งแต่ทำการบ้านกันแล้วชื่อเรื่องว่า Love Like a Bike อะนะครับเราก็นึกว่าจะเป็นแบบว่าโรแมนติกใสๆแต่ที่ถ่าย pilot กันไปนี่แบบปาดเหงื่อกันเลยนะหมายถึงว่าแบบในมุมของเราแบบเวลาไปนั่งดูมอนิเตอร์เราแบบโอ้โหมันแบบ
เนี่ย มี
ไม่ได้ขี่จักรยานปั่นเหงื่อใช่ไหมไม่ใช่
โอ้โหปาดเหงื่
ป มปัญหาเยอะเหลือเกินแต่ละคน
อจักรยานนี่เบาไปเลยฮะ
ไปเลย
เป็นเหงื่อซีนอะไรเดี๋ยวรอดูดี
เออ อ่
เอาแล้ว
กว่า
าครับ
มาขนาดนี้แล้วงั้นก็ต้องพูดถึงว่ามันมีความแซ่บแค่ไหนด้วย
โอ้โห
เอาไปถูไว้ก่อนลูก
เฮ้ยเป็นหัวก่อน จริงๆความแซ่บนะครับบอกเลยว่าแต่ละคู่ก็จะมีความรักที่แตกต่างกัน
อืม ครับ
คู่ของน้ำหนึ่งและสายลมก็จะเป็นโรแมนติกใสๆครับผมน่ารักน่ารัก
หรือเปล่าหรือเปล่าจะไม่ใส่หรือเปล่า
แล้วของ ใสเกือบเกือบก็ได้ครับ
เกือบใส
ใสเกือบเกือบให้ไปคิดเอาเองว่าเกือบแค่ไหนครับผมแต่ว่าสองคู่นี้เขา
ครับ
เจ๋งและเด็ดกว่าครับให้เขาเล่าว่าคู่เขาเป็นยังไงครับผม
ส่วนของเราสองคนเนี่ยจะเป็นความรักที่รักแบบใสใส
เฮ้ย
ใส
หวาน
ใส่กี่โมง
ใส่กี่โมง
ไหนเอาตรงไหนมาใส่
แบบเป็นความรักที่จริงใจที่แบบว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์ คือบริสุทธิ์ยังไงอันนี้ก็ต้องฝากรอติดตามเลยครับใช่
ลองไปลุ้น
เพราะว่าด้วยตัวของ character ของเติร์ดก็แบบมีผิดหวังเรื่องของความรักมาแต่ได้มาเจอกับนาวาที่เหมือนทำให้ความรักของเรามันเปลี่ยนมุมมองเหมือนกันครับใช่ใช่ใช่
ใช่ครับก็นอกจากความหวานความใสจริงๆเนื้อเรื่องของผมออกจะแนวมีขมนิดๆด้วยใช่
เรียกว่าครบรถ
ใช่ครบรสเลย
อ่า
ครบรถ
แต่ถ้าอยากได้แบบดุดันฉูดฉาดต้องฝั่งนู้นเลยครับ
อ่า ดูดันยังไงฮะ
จริงๆคู่ของผมเขาไม่มาครับ
ติดภารกิจติดภารกิจ
ใช่ติดภารกิจคิดถึงเขามากเลย
นี่
ให้เขามาพูดมากเลยครับ
ต้องบอกผ่านตรงนี้แล้วมั้ง
ใช่คิดถึงเขามาก
คือต้องบอกว่าคู่เนี้ย indoor คู่เนี้ยเน้น outdoor
ใช่เอาดอ เป็นคู่หมัดมวยครับพี่เป็นคู่หมัดมวยปากร้ายแต่ใจรัก
อ่า
ต้องฝากบอกคนที่ไม่มาหน่อยไหมวันนี้เหงา
ก็
ฝากถึงคู่รักหน่อย
เดินเหงามากเลยนะครับน้องต้าตอนนี้ <laughs> รู้สึกแบบโดดเดี่ยวมากคิดถึงมากๆนะครับ
เออโหฝากกันอย่างนี้
บอกว่าเนี่ยเขามากันเป็นคู่ๆเราเหงาเลย
ใช่เหงาเลย
อืม
แล้วของเรานี่คือ on อะไรยังไงเมื่อไหร่คะ
คิดว่าน่าจะประมาณเดือนตุลาเนาะ
ก็คือ
ครับ
ยังไม่ confirm นะครับ แต่ว่าวันถ่ายทำอะไรทุกอย่างล็อกไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็จะเริ่มถ่ายทำกันช่วงต้นปีหน้านะครับ ต้นปี 2525 แล้วก็เดี๋ยว on air เมื่อไหร่ เดี๋ยวดูกัน
รอติดตามครับแต่ปีหน้าแน่นอน
ครับ ปีหน้าแน่นอน
ปีหน้าแน่นอนครับ
แน่นอนว่าปีหน้ายังมาไม่ถึง
ครับผม
ครับ อันนี้ก็
ฝากทีละคู่ก็ได้ค่ะฝากให้ติดตามคู่ของแต่ละคนละกันแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้
ครับ
อ่ะพูดก่อนก็ได้
ครับก็สำหรับพวกเรานะครับก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับซีรีส์เรื่อง Love Like a Bike ปั่นไปให้ถึงรักด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าถ้าทุกคนติดตามนะครับซีรีส์เรื่องนี้มีรสชาติที่เข้มข้นและหลากรสมากๆที่อยากจะให้ทุกๆคนรอติดตามกันครับ
แล้วก็พวกเราสองคนถือว่าเป็นมือใหม่ในวงการวายยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆแม่ๆในวงการ เอ็นดูเราสองคนด้วยนะครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามนะครับคู่ของผมทวิแล้วก็ดินดินนะครับเป็นคู่ที่ปากร้ายแต่ใจรักนะครับปากไม่รักแต่ใจรักเป็นคู่ที่แบบว่าทะเลาะกันตลอดมีปากเสียงกันตลอดยังไงก็ฝากทุกคนติดตามซีรีส์ Love Like a Bike ด้วยนะครับฝากติดตามทุกคู่เลยนะครับ
แล้วสำหรับคู่เรานะครับก็ ผมมือใหม่มาก
เฮ้ยไม่จริงคุณไม่จริงคุณ
ผมน้องใหม่เลยอยู่ตรงนี้ผมน้องใหม่เลยแล้วก็ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับผมเป็นเรื่องที่จริงๆมีความละเอียดในการตั้งใจทำกันมาก ตั้งแต่เรื่องบทเรื่อง production เรื่องการทำการบ้านกันตั้งแต่ผู้จัดลงมาผู้กำกับนะฮะนักแสดงทุกคนทุกคนใส่ร้อยครับ ผมใช้คำนี้ว่าใส่ร้อยฮะนิยามกันเองนะครับว่าใส่ร้อยแปลว่าอะไรนะฮะก็หวังว่าจะเป็นเรื่องที่จะไปอยู่ในใจของแฟนทุกคนได้นะครับ
ครับผมซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะมี 3 คู่ 3 รสชาติด้วยกันนะครับผมคู่เราก็จะเป็นรักจับมือกันใสๆหวานๆแบบนักเรียนหลังเลิกเรียน
จับได้เหรอเนี่ย
ใช่เราจับแล้วเอ้ยเราไปเดทกันแบบหลังโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยชิวๆส่วนคู่นู้นมีปัญหากันก็จับกันเข้าห้อง indoor อันนี้ทะเลาะกันก็ outdoor ตลอด เพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคนก็จะมีแบบรสชาติเป็นแบบของคู่ของตัวเองนะครับผมและยังไม่พอก็จะมีความรักแบบเด็กน้อยคนเนี้ยจะมาทำให้ผู้ใหญ่เขาจะแบบประสานสัมพันธ์ยังไงก็รอติดตามในเรื่องนี้นะครับผม Love Like a Bike ปั่นไปให้ถึงรักครับ